ล่าสุดทางกลตออกมาย้ำกับนักลงทุนว่า G-Token เนี่ยไม่สามารถที่จะใช้ซื้อสินค้าแล้วก็บริการได้นะครับ โดยทางคุณพรอนงค์บุษราตระกูลครับเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลตกล่าวถึงกรณีที่กระทรวงการคลังเตรียมออกโทเค็นดิจิตอลหรือว่า government token นะครับหรือว่า G-Token ในวงเงิน ห้าพัน ล้านบาท ว่า G-Token เนี่ยถือเป็นโทเค็นดิจิตอลชนิดใหม่ครับซึ่งกระทรวงการคลังสามารถออกได้โดยไม่ต้องขออนุญาต ต่อกลตนะครับแต่เนื่องจาก G-Token นั้นเป็นโทเค็นดิจิตอลจึงถูกกำกับดูแลโดยกลตภายใต้พรกดิจิตอลดังนั้นครับ G-Token จึงไม่สามารถที่จะใช้เป็นสื่อกลางในการชำระค่าสินค้าหรือบริการได้เพราะในปัจจุบันธนาคารแห่งประเทศไทยยังไม่อนุญาตให้มีการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าหรือบริการในลักษณะเดียวกับเงินบาทและกลตไม่มีนโยบายส่งเสริมให้มีการใช้เงินดิจิทัลในการชำระค่าสินค้าและบริการด้วย สำหรับ G-Token ครับจะมีการออกโดยกระทรวงการคลังในวงเงิน ห้าพัน ล้านบาทเพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับซึ่งเน้นกลุ่มนักลงทุนรายย่อยที่ต้องการออมเงินระยะยาวและสร้างสภาพคล่องในตลาดรองดังนั้นผู้ลงทุนจะมีสิทธิ์ได้รับคืนชำระเงินต้นและผลตอบแทนตามที่กระทรวงการคลังกำหนดและยังสามารถซื้อขายในตลาดรองได้หากผู้ลงทุนต้องการขายก่อนครบกำหนดหรือว่าไถ่ถอนผู้ลงทุนอยากจะซื้อเพิ่มก็สามารถซื้อบนศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลได้เช่นกันครับ